ทายคำที่มีหอนำนอนะคะ
ค่ะ
เตรียมตัว เด็กชายวัยรุ่น เราเรียกว่า
นุ่มค่ะ
ยายเรียนได้จ้า
ป้ากันหัวน้ำนอกข่อยก็จิปึกแต่นอกบัดนี้ท่องเรียนได้บัดนี้ ฮู้ฮู้ฮู้
ตอบได้รีบตอบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงข้ามกับบาง
หนาค่ะ
ยายแปลได้จ้า
บ่แม่นไส้เด้
เออ
จังหวัดที่มีน้ำโขง
น้องชายค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แตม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 
โอ้ ไปแล้วบัดนี้ว่าแล้วตัว
เอา
เหลืออีกหนึ่งจังหวัดค่ะ มีสี่พยางค์
ฮะ
ฮะ
หอนำนอ
น้องบัวลำพูไหมคะ
ว้าว ปาด
นิ่ง
ผลไม้มีหอนำนอ
น้อยหน่าค่ะ
ยายเลียนได้
นิ่ง
แมนอัดจุลินข่อยพูดไปวะ
ว่าตึง ตึงตึง
ตึงไปท่านวะ
ผู้ชายมีอะค่ะ
ฮะ
ผู้ชายมี
มีหนวด
ถูกต้องค่ะ
ตึง
หำจังไหนอย่างนี้ หอนำนอแหม
ผู้ชายมี
หอ
ไม่ได้ยิน
หูหนวด
ให้ด้วยกันเลยค่ะ
เว้ย
เออป้าต้องเรียนเจ้าคือเหลือสามคนหรือเหลือหลายแท้
ฟาดมันนี่คือมาไวแท้ อยู่ในหมูสามชั้น
สับ
หมูสามชั้นมี
อ่า
หอนำนอ
อ่า
หมูมันหรือหยังวะ
หอนำนอค่ะ
หอน้ำนอหมูสามชั้นมีใช่
อ๋อ
ค่ะ
ไหมคะ
ตอนหมูสามชั้นนี่มีอหย่างแหน่เฮาเว้ามาเบิงมันมีหอนำนออยู่
หัวหมู
หมูสามชั้นแหม
หมูสามสั้น
หมูสามชั้นมีหยัง
มีอะไร
เนื้อเนื้อหมู
บ่แม่น
โอ้
ไม่มีหอนำนอค่ะอ่ะ
อะอะไรวะ
คิดดูอีกค่ะ
หอน้ำนอหมูสามชั้นมีอะไร
หมูสามสั้นมันมีหยังวะ
น้ำมันหมู น้ำมันหมู
หาดูค่ะ ยังไม่ใช่ค่ะ
น้ำมันหมูเนื้อติดมัน
ยังไม่ใช่ค่ะ หาดูค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
เอ่อเนื้อติด
หนัง เอ้ยหนังหนังมันมีหนังพร้อม
หนัง คนมีหนังนำได้ โอ้ยเนาะ
จักเทียแหน่คุณแปร
ต่อนะคะ
ค่ะ
อาหารแปรรูปมีรสเปรี้ยว
อาหารแปรรูปมีรสฮะ
หอนำนอ อาหารแปรรูปมีรสเปรี้ยว หอนำนอ มีบักพริกอยู่น้ำน่ะเขากินน่ะ
หมูส้มส้มหมู
มีหอนำนอค่ะ
เอ่อหอน้ำนอนโอ้ยคิดบ่ออกท้องเรียน
หอน้ำนอ
อะที่มันเปรี้ยวๆ
อิหยังวะ
มันเปรี้ยวๆค่ะ หอนอ
อืม
หมูส้ม
บ่แม่น
ค่ะ
หมู
หอนอ
หมูส้ม
มี
มีอะไรคะ
มีหยังวะ
มีบักพริก มีบักพริก
แมน แมน มันอยู่น้ำกับ
แหนม
ยายแปลได้ค่ะ
เออ
เออมาส
ค่ะ
แหนมหมู
เออก็จิคิดออก
ต่อนะคะ
ค่ะ
กระดึบกระดึบ
นอนค่ะ
ยายแปลได้ค่ะ
เออ เออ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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปน้ำเละไปน้ำเละ
เอ่อสัตว์ค่ะสัตว์ชนิดหนึ่ง
หมูเหรอคะ
อะไร
หมา
อุ้ยหอนำนอ
แมว
หอนำนอ
สัตว์ชนิดหนึ่ง
หอนำนอ
เน่าโอ้แม่
โอ้ หนูปะค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เอ้
ไอ้
ย
ปาดมือคือไม้แห้งแต่วะ
เป็นแผลมีน้ำไหลออก
น้ำเน่าน้ำหนวก
น้อง น้อง
ยายเลี่ยนได้ค่ะน้อง
น้องค่ะ มันมีน้องด้วยค่ะตึง
น้ำหนองเหรอปาดนักเรียนใจ
ป้า ยายเลี่ยน
ตึงตึง
รุ่น
ยายแปร
โอ้
เหลือสาม
โห
ต่อนะคะ
ค่ะ
เตรียมตัวนะคะ ผ่อนทุกเดือน
ผ่อนทุกเดือน งวด
นี่
ยายเลี่ยนได้
นี่
โอ้
นี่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 ให้หมุนก่อนบ่ค่ะ
ยนัว
ไม่ค่ะเราจิ้มก่อนเราไม่ได้หมุนค่ะวันนี้เราเราจะเอาสีไหน
โอ้ให้จิ้มเหรอคะ จะจะเอาลูกไหนดีเนาะ
มีสีไหนคะ จิ้มดูค่ะ
เออเออเออ
สีอะไรคะ
สีเขียวค่ะเอา
สีเขียวจ้า
สีเขียว
หมุน
สีเขียวก็มีนะคะ
มา ไปจิ้มเลยค่ะไม่ได้หมุนจ้ะ
ตึง
จิ้มเลยเอาจิ้ม
หรือ
จิ้มเลยค่ะ
เลยค่ะไม่ต้องหมุนก็คุณได้สีเขียว
โอ้ย
โอ้ยเจ้าก็มานี้ โอ้
โอ้
ไหนคะ
โอ้
แล้ว
ว้ายได้ลอยอยู่ค่ะได้ลอยอยู่ค่ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
สมุนไพรเอามาต้มอาบ
ใบหนาดค่ะ
ยายแปรได้จ้ะ
อุ้ยอย่ามันวางใบหนวด
ถ้าไม่ใส่รองเท้าระวังเหยียบนะคะ
น้ำค่ะ
น้ำ
ให้ทั้งสองค่ะ
ไปรถเจ้าไปเอา
เฮ้ย
โอ้ม่วงค่ะ
สีม่วง
ม่วงค่ะ
ม่วง
ม่วงเลยค่ะ
ป้าดยายเหรียญขึ้นมา
โอ้ ได้ยี่สิบบาทจ้า
นี่เท่าไหร่คะ โอ้ ยายแปรต้อง เตรียมตัวนะคะจะได้รางวัลหรือเปล่า
ค่ะ
กอไผ่
น้ำไผ่ค่ะ
น้ำ มีน้ำบ่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่กอไผ่น้ำเราต่อไปแล้ว
ก็ไผ่
ค่ะ
นอนอมีนอมีนอมีนอนอ
นออะไร นออะไรคะ
หน่อไม้
ถูกต้องค่ะ
เออ
แม่เหลือของเรามากว่ามันสามชูมือเหลืองค่ะ
สีเหลืองค่ะ
เหลืองค่ะ
ป้าอย่าว่าเหมาหมดนะวันนี้อ่ะ
โอ้
ห้าสิบบาท
เขาบ่แน่แล้วค่ะ
แต่ว่าเหลือแบงค์ใหญ่อยู่ว้าว
โอ้ ยแดงใหญ่ยังไม่ได้เลย
จงแหวคอยสักคัน
นับเลข
นับเลข
นับเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ยายแปลได้ค่ะหนึ่ง บอกให้นับเลขคือว่านับ เชียงรายอยู่ไหนคะ
เชียงใหม่
เชียงรายอยู่เชียงใหม่ เชียงรายอยู่ใส
ภาคเหนือ
ถูกต้องค่ะยายเลียน
โอ้ยจะลองคอยไปบ่เป็นเลยอีพ่ออีแม่เอ้ยโอ้ย
เด้ง
ว่าแม่เจ้าสิได้เบิดจะโอ้ย
จงไป
ว่าแล้วหาเลยว่าแล้วหาเลยว่าแล้วไว้ไว้จริงจริง ว่าได้หลายมือแล้ว
โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
ว่าแล้ว
มื้อนี้ข่อยให้เจ้านำไปโลดมื้อนี้เชียงรายกับฟาดเชียงใหม่พุ่น
ต่อนะคะ
ค่ะ
งก
งก
เหนียวค่ะ
ขี้เหนียวค่ะ
ขี้เหนียว
จ้ะ เลือกเอาเลยค่ะ
ได้หยังเนาะ เอาไกลๆท้องเรียนนี่แหละโอ้
สีอะไรคะไหนเอาขึ้นมาดูหน่อยค่ะ
ยบ่ได้ค่ะเบิดแล้ว
เอาขึ้นมาดูหน่อยค่ะ
สีส้มค่ะ
สีส้มค่ะบ่มี
อ๋อยายแป๋ได้จิ้มกับจิ้มถือสีสมเขาบ่มี อันสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กินเยอะ กินเยอะเหลืออ้วน
หนักน้ำหนักค่ะ
ต้องค่ะยายเลี่ยน สีฟ้า
ว้าวว้าวว้าวได้ยี่สิบบาทเออ
โอ้ วันนี้ยายเลี่ยนเหมาหมดค่ะ
ตึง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